สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับผม เฮามากินข้าวกันนะครับผม มีกะ อันนี้ก็คือผัดกะเพรานะครับผม ส่วนนี้ก็คือเป็นตำหนวดหมึกนะครับผม มาเด้อ มาเด้อครับ มากินนำกันครับ ข้าวสุกบ่บุ <laughs> เป็นข้าวต้มอีกแล้ว ทำไมผมหุงข้าวเป็นข้าวต้มตลอดเลย ไม่เป็นไร เป็นข้าวต้มนี่แหละอร่อย ผมกินบ่หลายดอก ผมกินนิดเดียว คุณพ่อไม่อยู่ครับ พ่อไปในเมือง ขอชิมผัดกะเพราก่อนแล้วกัน มันสิเซ็งก่อน แม่นครับ ผมกินผู้เดียวครับ เชื่อบ่ว่าผมกินบ่เบิด ผมใส่นิดเดียวเอง สวัสดี 1,000 คนด้วยนะครับ ว่าสิใช้มือ ยังไม่เปิดฤดูกาลครับผมยังซ้อมอยู่นะครับเปิดวันที่7แม่ไม่อยู่ครับแม่อยู่กรุงเทพ แม่มาวันนี้1 ทุ่มถึงบ้าน2 ทุ่มนะครับ เอ๊ะ อยากไป เอ๊ะ นางเอกใหม่มาแล้วนะ พี่เอ็มแกงมากเลยตอนแรกก็นึกว่ายิงจัง พี่เอ็มมากินอันนี้ ดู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  เยอะมากเลย ใช้มือดีกว่าเนาะ เอาน้องเข้าไป ดูตัวเลยไหม วนกับจีเชื่อได้ป่ะนี่พี่เอ็ม วนกับจีเชื่ออีกแล้วว่านางเอกมาไหม ใครที่ ดูตอนนี้อยู่นะครับรีบไปหาอะไรมากินเลยครับ อีทีพี่เอ็มยับ <laughs> พี่วันเชียร์ด้วยกัน มันมีนางเอกใหม่มาอีกนะ เอาเดี๋ยวผมสิเป่าเฮ็ดหยังมันบ่ได้ฮ้อน <laughs> เอามีเป่าแต่บักหุ่งนั่นแหละผมเป่าเฮ็ดหยังผมก็ลืมเนาะโอ้ ตายตาย
หิวข้าวจังเลย
อร่อยมากอร่อยมาก
เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้แหละ มีข้าวเหลือไหมคะ
มีนิดเดียวเองครับ
โอ้ยคุณนัทก็ยังไม่กินเลยสองคนทั้งสองจานสิ
อืม
อืม กินด้วยได้ไหม ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ อืม เออนี่แหละนี่แหละกินอันนี้แหละ
แต่มันจืดไปหน่อยอะ
มีข้าวให้กินได้ไหมอ่ะ
มันมีนิดเดียวเองครับ
เอานิดเดียวจะอิ่มเหรอเขาต้องกินสองจานขั้นต่ำนั่นอ่ะ
มีคนสารภาพทุกคนว่ากินสองจานขึ้นไป
เพราะ ผมอายกินมื้อเดียวไม่ได้กินหลายมื้อจ้า กินแค่มื้อเดียวก็พอ
<laughs> มันมีนิดเดียวจริงๆ
โอ้ยขี้ที่หอดเข่าเนาะบ่โอ้ยเจ้าของกินมาเลยที่พอเอ้ย
ไม่กินคนเดียวไงครับผมก็เลยหุงแค่นี้
โอ้ยกินข้าวเยอะโอ้โตมาฟานมาฟานทำเผื่อคนอื่นบ้างจะสิเข้มปานนั้น
ก็พ่อไม่กินข้าวไงฮะก็มา
พ่อไปไหนเหรอ
พ่อไปข้างนอก
เออดีแล้วล่ะที่พ่อจะมาจม โอ้ยน่าดู โอ้ย
ดูนี่ดูนี่ดูนี่
อะไรอ่ะ เนี่ยอยากกินอ่ะ เอาเออสาธุเด้อ สาธุเด้อสาธุเด้อ
น้องอยาก เต้นเป็นให้พี่หยอง
สาธุเด้อสาธุเด้อ หนูจะไปงานอีกวันไหนอ่ะ
วันที่28 30ครับ
อ้าวพรุ่งนี้ไม่ได้อยู่บ้านครูเหรอ
อยู่ครับ งาน 2 ทุ่ม
เอาตักบาตรพระก่อนเหรอ อยู่ไหนอ่ะ
งานสัมมกร
เอาก็ดีแท้ ไม่กำลังจะกลับบ้านจะข้าวก่อนเนี่ยจะเอาของไปเก็บ
กลับตอนไหน
กับตอนนี้แหละครับแรงๆค่อยจะมา แค่นี้แหละฉันหิวข้าวฉันไปก้อนไม่ไหวแล้วฉันไม่ได้กินข้าวเช้าอยู่
เอาแม่มากินได้เหรอ
ไม่ไม่ไม่กลัวไม่อิ่มข้าวมีนิดเดียวหนึ่งสองคนกับคุณนัทไม่พอหรอก
เอาก็แบบไปซื้อข้าวเซเว่นนิดเดียวเอง
ไม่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 เอาดูท่าผัดแล้วมันน่าจะเค็มมากเลยจะใส่อีกอย่างมีแต่เนี้ยเค็มๆเออ
ไม่เค็ม เพราะว่าเขาใส่ผงชูรสประมาณช้อนทัพพีหนึ่ง
โอเค แค่นี้แหละไปหาอะไรกินแล้วหิวแล้ว
ครับ มา ตัวใหญ่มาก มันไม่เผ็ดเลย บ่ทันได้แผลตื่นจากคนอยู่ครับ ไอ้โน่ก็ตื่นไปบุ ก็อยากบอกว่ามื้อนี้มาล้างสระ
อ๋อ
มากินข้าว
อยู่ไสอะ
อยู่เรือน
อยู่ผู้ใด
อยู่ผู้เดียว
อ่า โอเค
หลังจากที่กินแล้วนะครับผม แต่ผมจะ <coughs> ลงไปล้างสระน้ำนะครับ เพราะว่าเราต้องเล่นก่อนออกงานนะครับ <laughs> พี่มีแฟนอยู่นนท์ขอเห็นบ้านน้องกำลังสร้างเสร็จไปมากขอบคุณครับ เพราะว่าต้องให้พี่โน่ตำเหมือน ตำมานี่ใหม่ละ ตำแค่อันยังวาง ตำแค่อันนี้มันแล้วก็มา อันนั้นมาราดมา ยังไม่หมดเลย เยอะมาก